สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะวันนี้มาหาหญ้าให้ตั๊กแตนนะคะ หญ้าเนเปียค่ะ อันนี้หญ้าผ่านจากหน้าแล้งมาก็เจอฝนนะคะเจอฝนหญ้าก็แตกใหม่สวยงามเลยค่ะอ่ะ ได้กระสอบนะคะกับเคี้ยวมามามาเปิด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 กระสอบเปิดกระสอบอ่ะได้หญ้ามาละมาถึงคอกตั๊กแตนแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังบินหิวโหยมากนะคะรอหญ้าเลยค่ะ ตอนนี้ อ่าค่ะค่ะบิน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 อ่ะเตรียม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 เดี๋ยวเปิดคอกเปิดคอกเปิดคอกเดี๋ยวจะเอาหญ้าให้แล้วนะคะ พอจะเอาหญ้าให้เสร็จแล้วตั๊กแตนก็จะ วิ่งลงมาค่ะวิ่งลงมาวิ่งลงมาลงมามาเตรียมกินหญ้านะคะ เตรียมกินหญ้า อ่ะตั๊กแตนตอนนี้เตรียมแล้ว วิ่งลงมาใส่หญ้าแล้วค่ะอ่าเจอหญ้าแล้วกินเลยค่ะ กินเลยกินเลยกินเลยอ่ะอ่ะกินเข้าไปเฝ้าใหญ่เฝ้าใหญ่อ่านะคะ ตอนนี้ ได้ทั้งใบกล้วยได้ทั้งหญ้าใบไผ่นะ อ่า ตอนนี้กินกันใหญ่เลยค่ะอ่าเอาพวกในตะกร้าลงมาลงมาลงมามากินหญ้าก่อนกินหญ้าอ่าขอบคุณค่ะ